Celborne สมุนไพรสกัดจากธรรมชาติเพื่อยับยั้งและต้านเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา พร้อมทั้งเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย หลักการคือการสร้างสมดุลร่างกายและเม็ดเลือดขาวชนิด NK Cell เพื่อไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โดยไปทำงานที่ไมโตคอนเดรียที่เป็นโรงงานผลิตพลังงานให้เซลล์ และส่งผลให้เมตาบอลิซึมของร่างกายสมบูรณ์ทำให้เกิดการซ่อมแซมและกลับมาแข็งแรงเป็นที่มาของการดูแลการเจ็บป่วยของร่างกาย เช่น เนื้องอก มะเร็ง เชื้อรา ภูมิแพ้ ริดสีดวง เกาต์ ไมเกรน หอบหืด เอดส์ ตับอักเสบ ต่อมลูกหมาก แผลสด แผลกดทับ ผื่นแพ้ ช่วยในเรื่องความดันและเบาหวาน เชื้อโรคแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ 3 กลุ่ม 1. กลุ่มไวรัส 2. กลุ่มแบคทีเรีย และ 3. กลุ่มเชื้อรา ทั้ง 3 กลุ่มนี้มีสายพันธุ์ย่อยมากมาย เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องกินอาหาร อาหารก็คือมนุษย์ สัตว์ และพืช เราป่วยเพราะถูกเชื้อโรคกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือทั้ง 3 กลุ่มกินเรา เราอยากหายป่วย เราต้องทำลายเชื้อโรคเหล่านี้ให้หมดไป โดยให้หมอรักษาหรือรับประทานยา แต่ปัจจุบันนี้ยาที่มีอยู่ในโรงพยาบาล ร้านยา และในโลก ส่วนใหญ่เป็นยารักษาโรคที่เกี่ยวกับแบคทีเรีย เมื่อเราป่วยเป็นโรคกลุ่มไวรัส เช่น เอดส์ มะเร็ง ภูมิแพ้ สะเก็ดเงิน โรคไต หรือเกาต์ หมอไม่สามารถรักษาได้ เพราะยาที่ทำลายเชื้อไวรัสเหล่านี้ยังไม่มี เป็นที่น่ายินดีที่ Celborne สามารถทำลายเชื้อโรคได้ทั้ง 3 กลุ่ม คือ กลุ่มไวรัส กลุ่มแบคทีเรีย และกลุ่มเชื้อรา ต่อจากนี้ไปผู้ป่วยเมื่อได้รับประทาน Celborne ก็จะหายป่วย ที่ผ่านมาสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถทำลายเชื้อโรคได้ทั้ง 3 กลุ่มจริง ทำให้ผู้ป่วยหายเกือบ 100% Celborne เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100% จดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบแคปซูล Celborne ทำลายไขมัน ไขมันที่ทำให้เกิดโรคหัวใจ โรคอัมพาต โรคอัมพฤกษ์ โรคความดัน โรคเส้นเลือดในสมองตีบ คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ สิวที่เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งที่กินไขมัน เมื่อกินที่ไหนก็ถ่ายกองไว้ที่นั่น เช่น กินที่หลอดเลือดหัวใจเป็นเวลานาน ไขมันที่ถ่ายไว้ก็จะอุดตัน กลายเป็นโรคหัวใจ ต้องทำบายพาส กินส่วนต่างๆของร่างกาย ไขมันไปอุดตันก็จะเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาต กินที่หลอดเลือดทั่วไปก็จะกลายเป็นคอเลสเตอรอล เลือดเดินไม่สะดวก ก็จะเกิดความดันโลหิตสูง ถ้ากินที่หน้าเราก็จะเรียกว่าสิวเป็นต้น Celborne สามารถทำลายไวรัสชนิดนี้ได้ โดยรับประทานวันละ 4 ครั้ง หลังอาหารและก่อนนอน ครั้งละ 2 ช้อนกาแฟ ถ้าแคปซูล ครั้งละอย่างน้อย 2 แคปซูล วันละ 4 ครั้งเช่นเดียวกัน เมื่อไวรัสชนิดนี้ถูกทำลาย ไขมันที่ถ่ายกองไว้ก็จะหลุดออกไป เลือดก็จะเดินสะดวก โรคที่กล่าวข้างต้นก็จะหายไป จากรายงานประสบการณ์ที่ได้รับจากการให้การบำบัดรักษานี้ สามารถบำบัดรักษาได้ทุกส่วนของร่างกาย ทุกชั้นของมะเร็ง และถึงแม้ว่ามะเร็งได้มีการกระจายเข้าไปสู่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ตาม และกระจายไปทั่วร่างกายก็ไม่มีปัญหาในการบำบัด ปัญหาที่สำคัญอยู่ที่มะเร็งได้ทำลายอวัยวะภายในที่สำคัญเช่น ปอด ตับอ่อน ม้าม และอื่นๆ ไปหมดแล้วหรือยัง ซึ่งถ้ามะเร็งได้ทำลายอวัยวะภายในที่สำคัญเสียหายเกินแก้แล้ว แน่นอนไม่สามารถที่จะรักษาชีวิตของผู้ป่วยได้ แต่การบำบัดของเราจะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยพ้นทุกข์ในเรื่องของความเจ็บปวดได้ และเลื่อนการเสียชีวิตของผู้ป่วยได้เช่นเดียวกัน ปริมาณสุทธิ 15 กรัม 60 แคปซูล ในราคา 1,350 บาท และ Celborne แพ็คใหญ่สุดคุ้ม 7 ซอง เทียบเท่ากับ Celborne 4 กระปุกครึ่ง ในราคา 2,500 บาท